สัญญาณลับที่บอกว่าเทวดาประจำตัวกำลังส่งสัญญาณถึงคุณ ชาวราศีมังกร ผู้สร้างรากฐานที่ได้รับการนำทางจากเบื้องบน ชาวราศีมังกรนั้นเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะผู้สร้าง ผู้มุ่งมั่น และมีความรับผิดชอบสูงในทุกย่างก้าวของชีวิต ด้วยธาตุดินและอิทธิพลของดาวเสาร์ ท่านจึงให้ความสำคัญกับความมั่นคงและความสำเร็จระยะยาว แต่แม้แต่ผู้ที่เข้มแข็งที่สุดก็ยังได้รับการสนับสนุนจากพลังงานที่สูงกว่า นั่นก็คือเทวดาประจำตัว เมื่อเทวดาของท่านต้องการสื่อสารหรือให้พรท่าน สัญญาณที่ส่งมาอาจไม่หวือหวา แต่จะทรงพลังและเกี่ยวข้องกับเส้นทางชีวิตอันจริงจังของท่าน นี่คือสัญญาณลับที่ท่านต้องสังเกต สัญญาณลับที่หนึ่ง การได้รับแรงสนับสนุนอย่างไม่คาดคิดในการทำงานหรือเป้าหมาย ชาวราศีมังกรทำงานหนักเงียบๆและไม่ชอบขอความช่วยเหลือใคร แต่เมื่อเทวดาประจำตัวเข้ามาสนับสนุนท่าน ท่านก็จะพบกับการผลักดันที่ไม่คาดคิด ท่านอาจจะประสบกับเหตุการณ์ที่โชคช่วยในนาทีสุดท้าย เช่น มีผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจยื่นโอกาสทางธุรกิจที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือมีทรัพยากรที่จำเป็น เช่น เงินทุน ทีมงานที่มีความสามารถเข้ามาในจังหวะที่ลงตัวอย่างน่าอัศจรรย์ สัญญาณนี้เป็นการยืนยันว่าความพยายามของท่านได้รับการเห็นและกำลังได้รับการสนับสนุนจากเบื้องบน เพื่อเร่งรัดความสำเร็จตามแผนการที่ถูกต้อง สัญญาณลับที่สองคือความรู้สึกสงบหรือความมั่นใจยามเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง สำหรับชาวราศีมังกร ความไม่แน่นอนคือความท้าทาย แต่เทวดาประจำตัวจะช่วยให้ท่านก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านได้อย่างมั่นคง ตามความเชื่อแล้ว เทวดาประจำตัวบางองค์ที่เชื่อมโยงกับชาวราศีมังกร คือ Archangel Azrael หรือเทวดาแห่งความสบายและการเปลี่ยนแปลง หากชาวมังกรต้องเผชิญกับจุดจบของสิ่งเก่า เช่น การเปลี่ยนงาน การจบความสัมพันธ์ แต่กลับรู้สึกถึงความสงบ ความชัดเจน และความสามารถในการปรับตัว และฟื้นตัวจากอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว สัญญาณนี้คือการที่ท่านได้รับการประคับประคองทางอารมณ์จากเทวดาองค์นี้เพื่อให้ท่านพร้อมสร้างรากฐานใหม่ สัญญาณรับที่สามได้แก่การเห็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเวลา ความต่อเนื่องหรือความมีระเบียบ เทวดาจะใช้ตัวเลขและสัญลักษณ์เพื่อย้ำเตือนชาวมังกรให้เชื่อมั่นในกระบวนการ ท่านอาจเห็น Angel Number ซ้ำๆที่เรียก ความฮึกเหิมหรือที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและการสร้างรากฐาน เช่น เลข สี่สี่สี่ คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง เลข แปดแปดแปด คือความมั่นคง ความมั่งคั่ง และการเงิน หรือแม้แต่เลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ คือการเริ่มต้นใหม่บนเส้นทางที่ถูกต้อง สัญญาณนี้มาเพื่อย้ำให้ชาวมังกรรักษาความมีระเบียบวินัยและความอดทนต่อไป ให้รู้ว่าสิ่งที่ทำมาถึงจุดนี้ จะเกี่ยวข้องกับผลิตผลที่ท่านกำลังจะได้รับ หรือกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดวงชะตากำลังจะเฮงและสมหวังอย่างแท้จริง และสัญญาณรับสุดท้ายคือสัญญาณรับที่สี่นั่นคือการที่ท่านมีสัญชาตญาณที่เฉียบคมขึ้นในเรื่องการตัดสินใจสำคัญสำคัญ เทวดาประจำตัวจะช่วยชี้ทางที่มั่นคงให้แก่ผู้ที่มุ่งมั่นในความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชีพการงาน การลงทุน หรือการสร้างความมั่งคั่ง มั่นคงในชีวิต ชาวมังกรจะมีความรู้สึกที่ใช่หรือไม่ควรทำที่มาอย่างฉับพลันและแม่นยำในเรื่องสำคัญสำคัญ สัญชาตญาณนี้จะไม่ใช่แค่ความรู้สึกจากความโลภแต่เป็นเสียงภายในที่สงบแต่ทรงพลังที่จะช่วยให้ชาวมังกรแยกแยะโอกาสที่ดีที่สุดออกจากความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น ซึ่งเป็นของขวัญที่เทวดาประจำตัวมอบให้เพื่อปกป้องความสำเร็จให้ชาวราศีมังกรในทุกอย่างที่เคยสร้างมา ชาวราศีมังกรทั้งหลาย เมื่อท่านมีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะถึงเวลาที่เทวดาประจำตัวกำลังส่งสัญญาณถึงท่าน ให้ท่านกลับไปพิจารณาว่ามีข้อใดที่ตรงกับความหมายในคลิปนี้ เพื่อให้ท่านได้มีสติแล้วได้กลับมาอยู่ที่บ้านของตน นั่นคือการรักษาใจสำหรับชาวราศีมังกร สัญญาณจากเทวดาประจำตัวมักจะสะท้อนถึงการรับรองความสำเร็จและการบรรเทาภาระต่างๆที่ท่านนั้นแบกรับเอาไว้ หากชาวมังกรท่านใดพบสัญญาณเหล่านี้ โปรดมั่นใจว่าความมานะพยายามอดทนของท่านไม่ได้อยู่เพียงลำพัง แต่ได้รับการอวยพรและนำทางจากพลังงานที่สูงกว่าหรือจากเทวดาประจำตัวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว เพื่อให้ชาวมังกรสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ท่านคิดไว้ และมีความสงบสุขในเส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ชาวมังกรทุกท่านนะครับ จงพร้อมใจกันลุกขึ้นมาฟังสัญญาณที่เทวดาประจำตัวส่งให้ท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านได้รับฟังคลิปนี้รู้สึกดีมีกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้มังกรท่านอื่นได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ท่านจะช่วยให้เส้นทางเส้นนี้เกิดความสำเร็จและเป็นเขาเรียกว่าเครือข่ายเชื่อมโยงไปกับท่านอื่นๆ เพื่อเปิดทางรับบุญรับกุศลรับโชคลาภที่อันควรจะเป็นของตนเข้ามาในเร็ววัน ก็ขอให้ชาวมังกรทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ